คาลามาซูตอนที่สี่ ขอย้อนมากล่าวถึงสาเหตุที่ทำให้เครื่องบิน delay D E L A Y delay และเสียเวลาไปรอต่อเครื่องที่สนามบินโอแฮร์ ชิคาโก เมื่อวันอาทิตย์ที่ ห้า ตุลาคม เพราะว่าได้รับข้อมูลที่ชัดเจนจากเดวิดสามีของเคอร์สตีและโจพ่อของเขาเพิ่มเติม ค่อนข้างครบถ้วนที่เคยเล่าไว้ข้างต้นนั้นผิดหมด ลบออกจากสมองได้เลย ในวงเล็บขออภัยในความไม่สะดวก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ สาม ตุลาคม ในวงเล็บ ก่อนเราเดินทางสองวัน มีเจ้าหน้าที่วิทยุการบินหรือควบคุมการบริการทางอากาศ เอฟ เอ เอ เจ้าหน้าที่ชายคนหนึ่งอยู่แผนกคอมพิวเตอร์ C O M P U T E R Computer ประท้วงเรื่องใดไม่ปรากฏในข่าวใช้คัตเตอร์ C U T T E R Cutter เชือดเฉือนข้อมือของตัวเอง ก็ต้องนำส่งโรงพยาบาลกันไป ตามสิทธิของผู้อยากให้คนสนใจ แต่ยังไม่ค่อยอยากตายสักเท่าไหร่นักหรอก ปัญหามันจึงอยู่ที่จะต้องใช้ตัวสำรองมาแทน เขาไม่มีเวรและได้พักร้อน ก็เป็นสิทธิของเขาที่จะไปหัวหกก้นขวิดที่ไหนก็ได้โดยไม่ได้บอกใครไว้เลย ในวงเล็บ ก็แปลก บุคลากรมีน้อยไปหรือไร สำรองไว้จำกัดจริงๆ กว่าจะหาตัวพ่อเจ้าประคุณตัวแทนได้ก็ล่วงไปหลายชั่วโมง ส่วนคนที่ประท้วงก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือบอกว่ากุญแจหรืออะไรต่ออะไรเก็บไว้ที่ไหน กว่าจะหากันพบก็กระทบการเดินอากาศของอเมริกาไปหลายเมืองทีเดียวล่ะ ในวงเล็บ ไม่น่าเชื่อว่านี่หรือคือประเทศสหปาลีรัฐอเมริกาลูกพี่ใหญ่ของโลก โจ พ่อของเดวิดเล่าว่า รองประธานาธิบดีโจไบเดนบินด้วย Air Force Two A I R Air F O R C E Force T W O ทู Air Force Two ก็ลงไม่ได้ ร้ายไปกว่านั้น ท่านประธานาธิบดีโอบามาบิน Air Force One A I R Air F O R C E Force O N E one Air Force One จะมาลงที่ชิคาโกก็ลงจอดไม่ได้เช่นกัน ท่านจะมาปฏิบัติภารกิจที่ท่านก็เป็นชาวชิคาโกด้วย ต้องไปลงจอดที่รัฐอินเดียนาและขึ้นเฮลิคอปเตอร์ H E L I C O P T E R helicopter ต่อมาลงที่ชิคาโก ผู้โดยสารก็เดือดร้อนกันเป็นพันเป็นหมื่น ไม่รู้ว่าเสียเงินไปมากน้อยเท่าไหร่ ดังนั้นที่เสียเวลารอต่อเครื่องบินไป Grand Rapids สามชั่วโมง ก็ไม่เป็นไรเท่าไหร่นัก แต่เราโกรธที่เขาไม่ประกาศด้วยคำพูดทางลำโพง หรือแจ้งผู้โดยสารด้วยวาจาให้เข้าใจในการที่เปลี่ยนจากเกตสิบสี่ G A T E Gate เป็นเกตสิบแปด เราต้องมางุมมางาหราหาเอาเอง ไม่แน่ใจซะแล้วว่าเรามาอเมริกาหรือเนปาลกันแน่ ติดตามตอนหน้านะครับ คาลามาซู ตอนที่ห้า ก่อนที่เราจะเล่าเรื่องการพักอาศัยอยู่กับ Robbins and Lynn อยากจะเล่าถึงเมืองคาลามาซู ที่หลายคนยังไม่เคยไป ยังไม่รู้จักดี และยังไม่เคยได้ยินแม้แต่ชื่อมาก่อน มลรัฐมิชิแกน ประกอบด้วยหลายเมือง เช่น ดีทรอยต์ แกรนด์แรปิดส์ ฟุลตัน ยูเนียนซิตี้ เบลล่าครีก และคาลามาซู คาลามาซูอยู่ทางด้านตะวันตกของรัฐมิชิแกน ใกล้กับเมืองชิคาโก รัฐอิลลินอยส์ มีมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นมิชิแกน มีโรงงานผลิตยาและเครื่องสำอาง จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ตั้งอยู่เป็นแหล่งผลิตกีตาร์โปร่งยี่ห้อกิบสันด้วยนะ ครอบครัวของคุณเคิร์ก อยู่ที่เมืองนี้เกือบทุกคน ยกเว้นคุณพ่อย้ายไปอยู่รัฐฟลอริดา คุณแม่ของพวกเขาที่เราเรียกว่า Mom M O M Mom ชื่อจริงของท่านคืออลิซาเบธ แต่ท่านให้เรียกว่าเบ็ตตี้ เป็นชื่อย่อหรือชื่อเล่น ท่านมีลูกชายสี่คน คนโตชื่อเดียวกับคุณพ่อคือโรเบิร์ต แต่คุณพ่อชื่อเล่นว่าบ๊อบ ส่วนลูกชื่อโรบิน คนที่สองชื่อเจฟฟรีย์ หรือเจฟ ในวงเล็บเสียชีวิตแล้ว ส่วนคนที่สามชื่อเกรกอรี หรือเกรก ในวงเล็บเสียชีวิตแต่ยังเด็กเลยไม่รู้จัก คนที่สี่คือโจนาธานเคิร์ก ในวงเล็บเพิ่งเสียชีวิต เราก็รู้จักเขาว่าชื่อเคิร์ก ก่อนที่จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับบ้าน ก็ต้องรู้จักเจ้าของบ้านโดยสังเขปเสียก่อน เอาไว้จะแนะนำสมาชิกในครอบครัวของเขาเมื่อมีโอกาส ครั้งนี้ขอพักไว้ก่อนนะครับ คาลามาซู ตอนที่หก เข้าบ้านกันสักที พอพบกับ Robbins and Lean แล้ว หลังจากเอากระเป๋าสัมภาระจากสายพานออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็มาที่รถ ได้สัมผัสกับอากาศหนาวของเดือนตุลาคมได้สมใจทีเดียว อ้อยอิงอยู่ข้างนอกนานไม่ได้ ต้องรีบขึ้นรถ และรีบเปิดฮีเตอร์ H E A T E R heater โดยด่วน ในรถมีหมาตัวหนึ่งชื่อโบโบ ประวัติน่าสนใจ โรบินขับรถไปยังถนนสายหนึ่ง เห็นมันเดินอยู่ตัวเดียว ไม่มีเจ้าของ ก็เลยแจ้งสถานีตำรวจ ไม่มีใครมาอ้างสิทธิ์หรือมารับมัน โรบินก็เลยเอามันมาเลี้ยง มันเป็นหมาขนาดกลาง สีขาว เข้าใจว่าค่อนข้างมีอายุแล้วล่ะ เพราะไม่ซ่าเหมือนวัยรุ่นทั่วไป มาอยู่กับครอบครัวนี้ นับว่ามันโชคดีเหลือเกิน เป็นหมาตัวเดียวในบ้าน เจ้าของใหม่ก็ใจดีมีเมตตา รักมันมาก รู้สึกว่ามันมีความสุขสนุกสนาน ในวงเล็บ เพราะมันบอกกับใบ มันเป็นหมาตัวผู้ แต่ชอบอยู่กับผู้ชาย เช่น โรบิน และผม เลยเรียกมันว่า ไอ้หมาเกย์ แต่ผู้หญิงถ้าเป็นเจ้าของหรือถ้าคุ้นเคยกับมัน มันก็เล่นด้วยอย่างสนิทสนม เหมือนเกย์กับชะนียังไงอย่างนั้น ในวงเล็บ ไร้สาระ พอถึงบ้านก็ดึกมากแล้ว แต่ยังไม่วายที่จะเม้ามอยกันต่ออีกนาน งัดเอาของฝากบรรณาการ อภินันทนาการ ออกมาจิ้มกล้อง มอบให้สองคนไปช่วยกันจัดสรร แบ่งปันให้ลูกหลานเพื่อนฝูงต่อไปตามความเหมาะสม เราสองคนนั้นไม่เป็นไรเท่าไหร่ เพราะมันกลายเป็นเวลากลางวันของเราไปแล้ว แต่เขาคงง่วงนอนมาก ด้วยดึกดื่นมากแล้ว ใบได้นอนห้องข้างบนใกล้กับเจ้าของบ้าน ส่วนผมต้องระเห็จไปนอนห้องใต้ดิน แต่เขาทำใหม่เตรียมไว้ให้ผมจริงๆ น่าอยู่ มีทุกอย่างบริบูรณ์ เตียงใหญ่ที่นอนนุ่มอุ่น ผ้าห่มหนามากหลายผืน ทีวีจอ ห้าสิบสอง นิ้ว มีห้องน้ำส่วนตัว โซฟา ในวงเล็บ ยังกับโรงแรมห้าดาวแน่ โรบินกับผมไปร่วมสโมสรพฤหัสบดี ร่วมทานอาหารเช้า จัดขึ้นเป็นประจำทุกสัปดาห์ไม่ค่อยขาดตอนเลย ใครจะสั่งอะไรมาทานก็แล้วแต่ เพราะต้องจ่ายเงินเอง ในวงเล็บ American Share และก็ต้องเป็น American Breakfast A M E R I C A N American B R E A K F A S T breakfast American breakfast ผมก็สั่งเบคอน B A C O N bacon ในวงเล็บเบคอน hash browns H A S H hash B R O W N S browns hash browns ในวงเล็บ hash brown scrambled eggs S C R A M B L E scramble E G G S eggs scramble eggs ในวงเล็บ scramble eggs ไส้กรอกแฮมอย่างเต็มที่เชียวละ เพราะนานๆได้ทานอาหารฝรั่งสักทีหนึ่ง ทานกันไปก็คุยรำลึกถึงความหลังที่ใครเคยพบกันตอนไหนปีอะไร เรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้าง ถ้อยทีถ้อยรื้อฟื้นถึงความดีบ้างความเปิ่นบ้าง ก็หากันไป แต่ส่วนมากบรรดาหนุ่มๆเจ็ดสิบอัพมักจะคุยกันถึงวีรกรรมของตนในอดีตหรือพบรักครั้งแรกเมื่อไรอย่างไร แต่ไปไปมาๆก็วกมาคุยอวดลูกหลานเหลนของตนให้เพื่อนๆเก่าได้ฟัง และอวดกันถึงความสำเร็จของลูกหลาน ส่วนความล้มเหลวหรือความไม่ดีไม่มีใครพูดถึง นอกจากเพื่อนที่จะหยอกล้อกันก็งัดเอาความหลังดังกล่าวมาแซวหรือเกทับกันเป็นที่สนุกสนานมากกว่าจะโกรธกัน ผมก็ได้แต่ฟังพวกเขาคุยกัน พอเขาเบื่อเถียงกันก็หันมาแซวผม ส่วนมากจะเป็นเรื่องที่ผมเคยใช้ภาษาผิดๆเมื่อมาอเมริกาใหม่ๆ แล้วก็ขำกันเฮฮากัน ผมจะหยุดพฤติกรรมดังกล่าวได้ก็ต้องงัดเอาของฝากของขวัญของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆเช่นพวงกุญแจรูปช้างบ้าง กระเป๋าลายไทยพัดรูปนกยูงบ้างออกมาแจกกันเพื่อปิดปาก การสนทนาจึงเปลี่ยนเป็นการชื่นชมของไทยๆของเรานี่แหละ ผมก็ปลอดจากการถูกแซวไปได้ ตอนเย็นก็ไปชมอเมริกันฟุตบอลของสองโรงเรียนในจังหวัด คุณโรบินเขาเป็นกรรมการจับเวลา เราขึ้นไปนั่งกันบนอัฒจันทร์ซึ่งมีกระจกกั้นลม ผมนั่งหลับตลอดเพราะไม่รู้เรื่องเขาเลย พวกเขายังปลุกผมมาถามว่า คุณวิมลคุณคิดว่าทีมไหนชนะ ผมอยู่ในทีมเจ้าบ้าน ในวงเล็บทีมเหย้า ผมก็ตอบไปว่า ทีมเยือนชนะมั้ง กลายเป็นความจริง พวกเขายั่วผมกันใหญ่ที่แช่งให้แพ้แต่ไม่ได้โกรธจริงๆหรอกกลับพูดไปว่า น่าจะเชิญผมไปเป็นนักพยากรณ์เกมอเมริกันฟุตบอลนะครับ พอกลับมาบ้านโรบินก็ชวนลงน้ำ ตากุชชี่คืออ่างน้ำร้อน หรือเขาเรียกว่า hot tub H O P hot T U B tub hot tub น้ำในอ่างร้อนมันนวดหลังได้ด้วย มีหลายท่อ ตั้งแต่นวดเบาๆและหนักตามลำดับ แล้วแต่เราจะย้ายไปนั่งตรงไหนในอ่างน้ำร้อน แต่พอขึ้นจากน้ำมันก็หนาวสั่น เขาต้องรีบเอาผ้าห่มมาให้ผม ไม่อย่างนั้นคงแข็งตาย วันนี้ตอนเย็นเขาชวนลงน้ำตรากุชชี่อีก ผมร้องเสียงหลงว่า no no not tonight thank you บ้านนี้เขามีลูกหมาอยู่ตัวหนึ่งชื่อโซฟี่ มันซนเหลือเกิน hyper ด้วย มันชอบกระโดดขึ้นมาเลียปากเลียคอของผม ต้องสั่งมันว่า no no Sophie off off get down calm down เวลาเขารำคาญจะจับมันใส่กรง หรือเขามีรั้วพลาสติกกั้นมันไม่ให้มายุ่งกับคนได้ สองตายายรักมันมากเลย และสองตายายจะมีเหลนอายุขวบกว่าๆมาเลี้ยงในวันจันทร์ทุกสัปดาห์ด้วย เลยหายเหงา พวกเขาเลี้ยงตั้งแต่ลูกหลานและเหลนมาตลอดเลย จึงมีสุขภาพจิตดีมาก ใจดีใจเย็น ไม่เคยทะเลาะกันเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะไปผจญภัยตามลำพัง จะเดินไปตามร้านต่างๆ ไปหาอาหารกินเอง ต้องอ้อนวอนชักชวนเขาให้ผมออกไปเที่ยวตามลำพัง กว่าจะ say yes S A Y say Y E S yes say yes ต้องใช้เวลาหน่อย แล้วจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ติดตามต่อตอนที่เจ็ดนะครับ